จากร้าน Numusic นะครับผมก็วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำกันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ตัวนี้เป็นอุปกรณ์แขวนกีตาร์นะครับผมนะเป็นขาแขวนกีตาร์นะครับผมนะรุ่นนี้ก็จะพิเศษหน่อยนะครับผมนะ ก็จะมีที่กันตกมาให้นะครับผมนะก็คือเพียงแค่เจาะน็อต2ตัวนะครับผม นะน็อตก็จะมีแถมให้อยู่แล้วนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมมาสาธิตการใช้งานให้ดูกัน
ครับผมก็ส่วนการใช้งานของมันนะครับผมก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเรา เจาะเป็นแนวตั้งนะแบบนี้นะครับผมนะ ก็ตรงนี้มันก็จะเปิดอยู่นะครับผมนะก็ แบบการใช้งานของมันก็คือเราห้อยกีตาร์ไว้นะครับผมนะแล้ว เจ้าตัวนี้ก็จะปิด โดยอัตโนมัตินะครับผมนะ นี่ก็ถ้ายกกีตาร์ออกนะครับผมนะก็จะยกออกมาได้เลยนะครับผมนะก็แขวนไป นะก็แนะนำให้เป็นแบบถ้าอยากให้มันปิดเองก็แนะนำเป็นพวก กีตาร์ที่แบบมีน้ำหนักหน่อยนะครับผมนะพวกกีตาร์โปร่งก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ไม่แนะนำเป็นอูคูเลเล่นะครับอูคูเลเล่ก็จะมันจะเบานะครับผมนะมันจะไม่สามารถปิดตรงนี้ได้นะครับผมนะนี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ราคา190 บาทเท่านั้นนะครับผมนะนี่คุ้มค่านะครับผมนะ แบบมีลูกเล่นเจ๋งเลยนะครับผมนะก็กันเด็กเล่นแบบกันตกได้นะครับผมนะก็นะครับผมท่านไหนสนใจนะครับผมนะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนะหรือท่านใดสะดวกนะครับผมก็เดินทางมาที่ร้านได้เลยนะครับผมก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะขาแขวนกีตาร์นะครับผมนะโอเคนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่นะครับผม